หลายรสหลากอารมณ์เชิญชวนคุณชมอมยิ้มแก้มตุย
ตลกละละมามากมายดูแล้วผ่อนคลายจะหายหน้ามุย
เรื่องไทยจีนฝรั่งก็มีเตรียมมาอย่างดีและไม่มีชุย
ดูดีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ดูแล้วคิดได้ต้องก่อนบ่ายคลายเครียด
ตลกล่ะเขามามากมายดูแล้วยิ้มได้สบายสบาย
ก่อนบ่ายคลายเครียด
หลายรสหลากอารมณ์เชิญชวนคุณชมอมยิ้มแก้มตุย
ตลกเรามามากมายดูแล้วผ่อนคลายและจะหายหน้ามุ้ย
เรื่องไทยจีนฝรั่งก็มีเตรียมมาอย่างดีแล้วไม่มีชุยชุย
ดูดีทั้งเด็กทั้ง
ก่อนบ่ายคลายเครียด
อ่า ได้เวลาพระกินข้าวแล้ว
<coughs> เอ่อท่านคะ ท่านคะเดี๋ยวค่ะพอแล้วค่ะท่าน
อะไร
เออกำลังจะบอกว่ามีธุระนะคะ มีนักข่าวมาค่ะท่าน
มีนักข่าวมา
ค่ะ
ก็ไปเรียกเขาเข้ามาสิ
ค่ะก็ท่านทำอะไรอยู่คะเนี่ย
เอ่อ ผมกำลังดูฟอสซิลของไดโนเสาร์อยู่นะ
อะไรนะคะท่าน
ฟอสซิล
ฟังอีกท่านครั้งแรกมันไม่ค่อยชัดค่ะท่าน
นี่คุณอย่าถามให้ผมอายคนเขาได้ไหมเนี่ยฮะ คุณก็รู้ว่าภาษาฝรั่งเนี่ยผมไม่ค่อยแข็งแรงแต่ผมว่า งานวิจัยเนี่ยผมถนัด
อะไรคะท่านทำไมท่านถึงจะไม่แข็งแรงภาษาฝรั่งท่านจบถึงปริญญาเอกเถอะนะคะ
โอ้โห ไอ้ไอ้ปริญญาพวกนั้นนะนะผมไปซื้อเอามานะ ผมไม่ได้ไปร่ำไปเรียนอะไรมาหรอกผมก็ไปหลอกชาวบ้านเขาว่าผมเนี่ยจบปริญญาตรีที่ชิคาโก
โอ้โห
แล้วผมก็ไปต่อปริญญาโทที่เมืองเช็ก แต่จริงๆแล้วอ่ะผมมาเรียนปริญญาเอกที่ วัดประดู่ทรงธรรม นี่ไม่มีใครรู้นะผมบอกให้คุณรู้คนแรกนะเนี่ยเอางี้คุณมาก็ดีแล้วเอ่อคุณช่วย อ่ะเอาค้อนตอกให้ผมหน่อยสิ เออหาอะไรก็ได้ช่วยช่วยช่วยตอกให้หน่อย
ค่ะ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 ได้ค่ะ
มันก็เกือบจะออกแล้วนะคุณตอกลงไปเลยตีเลยช่วยตีแรงๆตีแรงๆเลยอ่ะมาผมจะจับนับหนึ่งสองสามแล้วตีนะหนึ่งสองสามตีเฮ้ย
ค่ะ
นี่คิดจะทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็ท่านบอกให้หนึ่งสถานให้ตีท่านเลยอ่ะ
นี่นี่หัวมันอยู่ตรงนี้นี่ไม่ใช่หัวผมนี่
อ๋อค่ะค่ะ
เออในใจคิดอะไรปะเนี่ย เห็นค้อนเห็นมีดไม่ได้ช่วงนี้
แหม อื
เออ
มจะเป็นคนที่ปากกับใจตรงกันอ่ะอ่ะอ่ะยังไงคะ
เอา นับหนึ่งสองสามแล้วตีหนึ่งสองสามตี
อ่ะได้ค่ะได้ค่ะ ฮะ อาจารย์
ช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลยเจ็บเลยเห็นไหมเนี่ย
ก็แหมท่านคะดิฉันไม่ค่อยแม่นนี่ค่ะ
ไม่ต้องละไปตามนักข่าวเข้ามาไป
อืมเค็มค่ะเดี๋ยวไปตามมาให้นะสักครู่นะคะท่าน
ตัวก็ดำแล้วยังใส่ชุดดำอีกทุเรศจริงเลย
เดี๋ยวมานะคะ
อะไรมันล่วงวะ
ท่านคะ
นี่ขอโทษนะ
อย่าอย่าอย่าดังค่ะ
เป็นไรฮะ
ท่านกำลังลงค่ะ
นี่ผมมาหาศาสตราจารย์นะไม่ได้มาสำนักสงฆ์นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เอ้ยเอ้ยใครช่วยทีช่วยทีช่วยทีเร็วเร็วหยุดไม่ได้ช่วยทีเร็ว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 
ช่วยอะไรคะ นี่ค่ะ หาย
ตอนนัดกันทีเดียวไม่ใช่เหรอ
อันนี้มันแถมให้ค่ะท่าน
มายัง
มาแล้วค่ะนักข่าวมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออนี่ครับ
สวัสดีครับ
ผมเป็นนักข่าวครับ
ค่ะดิฉันก็เป็นนักข่าวค่ะ
มาจากช่องนนทรีหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะคือพวกเราสองคนนี้มาจากหนังสือพิมพ์ The ทื่อจางตื้นค่ะ
อ๋อเป็นหนังสือพิมพ์จีนเหรอครับ
อุ๊ยของไทยนี่แหละค่ะคุณ
ของไทยของไทยครับ
แต่ว่า ท่านประธานนี่เป็นคนจีน
โอ้ยก็เป็นคนไทยอะค่ะ
คนไทยเนี่ยครับ
หนังสือพิมพ์อะไรไม่เคยได้ยินเลย
หนังสือพิมพ์อะไรนะฮะ
The The ทื่อจางตื้น
อ่า
ชื่อชื่อจางจืน
พูดง่ายๆครับเป็นคู่แข่งของคมชัดลึกครับ
ค่ะ
อ๋อ ทื่อจางตื้น
ถูกต้อง
แหมสวัสดีค่ะท่านด็อกเออไม่ทราบว่าวันนี้
อ่ะเดี๋ยวนะคะเมื่อกี้เลยนะคะ
ท่านท่านด็อกค่ะ
เออกรุณาเรียกใหม่นะคะท่านด็อกเตอร์ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเรียกท่านด็อกเฉยๆเนี่ยเดี๋ยวจะไปซ้ำกับภรรยาที่บ้านเขาค่ะภรรยาที่บ้านท่านเรียกท่านด็อกเฉยๆค่ะ
ถูกต้องครับ
อ๋อค่ะขอโทษค่ะท่านด็อกเตอร์คะไม่ทราบว่าวันนี้มีการทดลองอะไรใหม่ๆน่าสนใจบ้างคะ
ครับผม มันเป็นวันที่สดใสของผมจริงๆเลยนะครับวันนี้งานวิจัยของผมก็เกือบจะเสร็จสิ้นลงแล้ว
ค่ะ
คุณมานี่โชคดีมากเลยนะครับเพราะผมเหลืออีกนิดเดียวงานผมก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณต้องได้ข่าวที่
โอ้โห
รวยแน่ๆเลยครับผมบอกตรง
ใช่ฟังให้ดีนะคะ
ค่ะ
รับรองว่าคุณนักข่าวทั้งสองคนในวันนี้ มาได้ข่าวของวันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน
เป็นการทดลองอะไรเหรอคะ
คุณเห็น สิ่งเหล่านี้ไหมครับ
เห็นค่ะ
คุณถ่ายเก็บไว้เลยนะฮะ นี่แหละครับคืองานชิ้นเอกของผม
ค่ะ
บางคนถามว่า นี่คืออะไร
อะไรครับ
ผมบอกได้เลยว่าอันนี้เป็นน้ำสีเหลือง
อุ้ย
สีเขียว
สีเขียวค่ะคุณ
ผิดแล้วครับบางคนดูเป็นสีเขียวแต่จริงๆแล้วมันเป็นสีเหลืองเพราะว่าผมผสมน้ำสีแดงลงไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ซีซีมันก็จะกลายมาเป็นสีเขียวเช่นนี้
โอ้
อืม
และอันนี้แหละครับสีอะไร
สีแดง
สีแดง
สีฟ้าครับ
โอ้โหเชื่อคนง่าย
ทั้งหมดนี้มีสีแดงสีเขียวสีเหลืองรวมกันเป็นสีอะไร
ตามสี่แยกจะเจอบ่อยมากเลยฮะ
อะไรคะ
ก็เนี่ยไอ้ไฟเขียวไฟแดงสีเหลืองอะไรเนี่ยฮะ
มาโถ ไม่ใช่ ถ้ารวมกันแล้วเนี่ยคุณไม่รู้ว่าเป็นสีอะไรผมจะทำให้คุณเห็นต่อไปนี้แหละครับงานของผมจะเสร็จสมบูรณ์ คุณถ่ายเก็บไว้เลยครับ
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
ดูให้ดีนะครับ
เก็บไว้นะภาพกันไหวเก็บไว้ ค่ะ
เริ่มจากสีเขียวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษขอโทษขอมุมแปลกๆนิดนึงครับ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะได้เลยค่ะ
ผมเริ่มจากสีนี้ก่อนนะครับคุณถ่ายเก็บไว้เลยนะครับ
ค่ะคุณ ค่ะ
จากสีเขียวใส่ลงไป
เก็บแล้ว
ประมาณสิบซีซี
ว้าว
ต่อจากนั้นก็จะเป็นสีแดง
โอ้โห
ประมาณห้าซีซี สีเหลือง อีกสามซีซี
ค่ะ
ดูให้ดีนะครับ
แล้วอะไรกันนะ โอ้โห
โอ้
โอ้โหเดือดเลย
ใจเย็นๆครับทุกคนใจเย็นๆ
มันจะหกหมดนะคะท่านด็อก
ไม่หกหรอกครับ
โอ้โห
งานของผมเริ่มจะเสร็จแล้วมันจะเสร็จแล้วจับตาดู
โอ้
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
ปฏิกิริยาตอบสนอง ว้าว
เอาละครับ
ค่ะ
ต่อไปนี้ ก็จะให้พวกคุณได้พิสูจน์กัน
ถ่ายไว้นะถ่ายไว้ถ่ายไว้
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
เชิญนั่งครับคุณผู้หญิง
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมจะให้คุณผู้หญิงเนี่ยได้ลองชิมและดื่มมันดู
อุ้ยมันอันตรายหรือเปล่าคะคุณฉันไม่กล้าหรอกค่ะ
ไม่อันตรายหรอกครับ
แล้วเมื่อกี้หูเขย่าขี้มือทั้งนั้นเลยค่ะคุณ
งานวิจัยเนี่ยจะให้เสร็จสมบูรณ์มันต้องมีอย่างนี้แหละครับ
โอ้แล้ว
อ้าปากสิครับ
จริงๆใส่แก้วกินไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ได้ครับ อ้าปากสิครับ
ไม่รอด
เฮ้ยไม่แน่นะอาจจะเป็นตัวยาหรือเป็นสารเคมีที่ทำให้กินเข้าไปแล้วหน้าตาดีก็ได้
ถูกต้องครับ
เดี๋ยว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  ขอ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 จับภาพด็อกเตอร์ด้วยตอนป้อนเลยครับ
อ่า
ครับผม
ดีมากดีมากจับดีดีดีครับเดี๋ยว
เอาเลยนะคะเตรียมนะคะ
โอเคครับเดี๋ยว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 สวยมากสวยมากคุณสวยแล้วคุณสวยแล้ว
ครับ
ค่ะค่ะ
เออข้างหลังข้างหลังทำไมมันมืดจังอะครับ
ข้างหลัง
เออแสงไม่พอเหรอคะ
คุณน่ะคุณน่ะมืดจังฮะหลบหลบหลบ
ก่อนบ่ายคลายเครียด
จับภาพไว้เลยครับ ได้ภาพไหมครับ
ได้ครับได้ครับสวยมากครับ
อ่า <laughs> รสชาติเป็นไงครับคุณ
มันก็ไปแล่มไปแล่มนะคะคุณ
มันต้องปลาแรมสิครับคุณแสดงว่างานของผมประสบความสำเร็จแล้วชัยโย
เย้
โอ้เจ้าเก่งจริงๆ
คุณสรุปผลการทดลองนะคะท่านดอกเตอร์ว่าไอ้น้ำเนี่ยมันคือน้ำอะไรคะ
ถ้าคุณอยากจะรู้แล้วก็ผมจะบอกให้คุณได้รู้กัน
ค่ะ
น้ำแดง
ค่ะ
น้ำเขียว
ค่ะ
น้ำส้ม เอามาผสมกัน มันจึงกลายมาเป็น น้ำรวมสมิธ
โอ้
หรือพูดง่ายๆคือว่าน้ำรวมมิตรนั่นเองค่ะ
หรือ
โอ้โห สุดยอดการวิจัยของคุณนี่ปัญญาอ่อนมาก
อ้าว
ใครก็ทำได้แบบนี้
แล้ว อุตส่าห์แบกหน้ามาทำข่าวดูสิเนี่ย
ทำไมอะปัญญาอ่อนไงคุณพูดดีๆนะคะคุณนักข่าว
เอาน้ำนู่นน้ำนี่มาผสมกันใครก็ทำได้ครับ
แล้วมีใครทำอย่างผมไหม
ไม่มีใครก็ทำ
ก็ไม่มี
ก็ไม่มีใครทำไงผมถึงมาทำนี่ไง
โอ้ไปไปกลับดีกว่า
วิโรจน์กลับเถอะ
กะว่าได้ข่าวดีๆที่ไหนได้ไม่ได้ข่าวไร้สาระ
นี่คนมันมีมันมีแต่ขนมรวมมิตรคุณเคยเห็นน้ำรวมมิตรมีหรือเปล่าล่ะฮะ
โอ้น่าเกลียด
เออคุณเนี่ย
นี่คุณ คุณมีสิทธิ์อะไรที่มาดูถูกผลงานของผมเนี่ย ไม่เคยมีใครมาดูถูกผลงานของผมมีแต่คุณสองคนเท่านั้นแหละ คุณรู้ไหม ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำลงไปอ่ะ มันมีค่าขนาดไหน งานชิ้นนี้คุณอาจจะไม่ชอบ คุณกลับไปก็ได้ ถ้าคุณไม่อยากดูงานชิ้นโบแดงของผมต่อไปแล้วก็
ฮะ ผมอยากดูอะโบแดงอ่ะพอดูโบแดงแล้วมันแสลงใจทุกทีเลย
นี่
ไหนงานชิ้นโบแดงของคุณอะ
ถ้าคุณอยากจะได้ข่าวดีเลยก็ตามผมมา
มีจริงหรือเปล่า
งานของผมชิ้นเนี้ยไม่เคยบอกให้ใครรู้มาก่อน
จริงนะคุณให้มันเด็ดนะ
ผมเห็นว่าคุณสองคนเนี่ยตั้งใจทำงาน ผมเลยอยากจะให้คุณดูผลงานชิ้นนี้ของผม มันเป็นฟอสซิลของ แมลงหวี่
ฮะ
แมลงหวี
แมลงวี
นี่คุณแมลงหวี่ของผมตัวเนี้ยมันเล็กมากนะครับคุณต้องทำเสียงให้เล็กตามตัวมันลงไปด้วย
โอเค
แมลงวี
แมลงหวี
เสียเวลาจริงๆเลยคุณเนี่ย นี่มันใหญ่ไป
แมลงวี
เล็กไปแล้วคุณ
อ๋อ
เอา แล้วจะเอาขนาดไหนครับเดี๋ยวใหญ่ไปเดี๋ยวเล็กไป
กล้องก็ถ่ายไม่เห็นแล้วครับคุณมาดูใกล้ๆสิฮะดูตัวสี่หมื่นปีครับ
อ่ะ
เห็นไหมครับ
ค่ะ
เล็กมากเลยครับ
แล้วคุณรู้หรือเปล่าว่ามันมีค่ายังไง ความหมายของมันคืออะไร
ไม่ทราบ อะไรครับ
อะไรนะคะคุณ
คุณอยากรู้ใช่ไหม
ค่ะ
ผมจะบอกให้ก็ได้ผมถามคุณนิดนึงว่า แมลงหวี่ทำไมมันถึงแทงลูก
ทำไมถึงแทงลูก
คุณตอบได้ไหม
มันอาจจะบินแล้วลื่นตกบันได
ผิด
ทำไมถึงแท้ง
มัน
คุณไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ครับ
อ้าวคุณไม่รู้แล้วผมจะรู้ได้ยังไงคุณ
โอ้
แล้วผมจะไปถามใครคุณสองคนไม่รู้เลย
นี่ ผมเสียเวลา
และอะไรโอ้โหแล้วบอกชิ้นโบแดงชิ้นโบแดงอะไรเนี่ย
นี่กลับดีกว่าคุณไปเราไปทำข่าวอื่นดีกว่าไป
โอ้มีข่าวเด็ดๆตั้งเยอะไปดูไปถ่าย
ไม่เจริญคนอย่างคุณไม่เจริญมาดูถูกงานของผมโธ่ บอกให้ก็ได้ว่าคุณสองคนกลับไปก็ไม่ได้ข่าวดีๆหรอกเราทำงานของเราต่อดีกว่าคุณเลขา
ค่ะ
คนมาตั้งไกลเนี่ย
ข่าวใหญ่ท่านดรสมิธ
อ้าวอ้าวอ้าว กินไปมั่วซั่วน้ำอะไรรู้ไหมเนี่ย
เอออุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีออกอาการแล้ว
ตายแล้ว
ออกอาการแล้ว
ต้องเอายาแก้ค่ะยาแก้
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นเป็นไร
วิ่งมาเลยกินแล้วมันจุกจุกมันจุก
อ๋อ เราก็นึกว่างานของเราได้ผล
นี่ท่านศาสตราจารย์
ศาสตราจารย์
เออข่าวนี้ข่าวใหญ่นี่ดูนี่
มีอะไรคุณมนู
นี่อีตามนูฉันรู้นะเธอจะมาสมัครเป็นผู้ช่วยท่านด็อกเตอร์อีกสักค่ะเจ้าเอ้ยคนอย่างเธอทำอะไรเป็นฮะสู้ฉันก็ไม่ได้อย่างน้อยเนี่ยเธอก็ไม่มีอะไรอย่างที่ฉันมี ใช่ไหมคะท่านด็อก
ไม่ใช่ท่านศาสตราจารย์ดู
นี่อะไรเนี่ย
นี่
นี่ไปเอามาจากไหนเนี่ย
คือผมเจอที่ใต้หิ้งพระย่าผมผมจะไปขโมยพระไปขายเลยเจอ
นี่ นี่มันพ่ออ้อมลูกกูดิ
ไม่ใช่ นี่เป็นพระอ้อมเด็กสมัยโบราณเด็กชายเก้าสมัยโบราณเมื่อสี่ร้อยปีมาแล้ว
อ๋อ แล้วอันนี้อะไร
อันนี้ดูให้ดี
อะไรอะอะไรอะ
ท่านด็อกดูให้ดี
อะไร
ไอ้คะ
อะไรอะ
นี่มันเป็นแรงไทย
ลายแทง นี่ผมบอกตรงนะถ้าเป็นลายแทงจริงๆโอ้ยข่าวใหญ่แน่เลยเนี่ย
นั่นสิโอ้ถ้าจะเจอสมบัติจริงๆด้วยนะเป็นข่าวหน้าหนึ่งแน่
อ่านออกไหมนะ
แต่มันอ่านไม่ออกอะ
มานี่มานี่อ่านเอง
ที่ซ่อนสมบัติเพชรประดับ
เพชรประดับ
เอาดูด้วยอ่านด้วยสิเป็นคนเอามา
ถ้าคุณหันหลังเนี่ยพวกผมจะอ่านกันไม่ได้
อ่ะ
เออ
ที่
ซ่อนสมบัติ
เพชรประดับพระนาง
เพชรประดับนาพีพระนางอุทัยธานีเทวีชัยโย
เท
อ้าวเฮ้ย มากันยังเนี่ยมา
ยัง
ป่านนี้ยังไม่มีใครมาอีกเว้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังไอ้ยังที่ว่านี่คือยังมาไม่ครบ
ยังมาไม่ครบนี่รอใครอยู่
รออาการ ถ้าอาการมาก็จะครบ
ที่ ที่
อ๋อมาแล้วอาการ
อืม
ไม่ใช่ มีอะไรผู้ใหญ่
ไหนรออาการ
ต้องต้องต้องรอต้องรอยังไม่ยังยังยัง
ยังไม่
ยังไม่ครบ ต้องรออาการก่อน อาการมาถึงจะครบ อาการอะไร
ครบครบเท่าไหร่วะ
ครบสามสิบสอง อาการสามสิบสอง
อ๋อ นี่ตกลงมันครบยังวะ
ครบแล้วผู้ใหญ่
ครบแล้ว อ้าวเมื่อครบแล้วก็ดี เลิกประชุม
เฮ้ย อะไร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 ฮะ
เว้ยพวกนี้ทำสับสนหมดเลยเฮ้ย
เป็นถึงผู้หลักผู้ใหญ่เรียกมายังไม่ทันได้คุยอะไรก็จะเข้านอนอีกแล้วเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่น
นี่มันมีเวลามาล้อเล่นอะไรกันมากมายเนี่ย
แล้วมึงดูอะไรนักหนาเนี่ยมึงดูอะไรนักหนาเนี่ย มึงกินอะไรมาเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ย
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ต้องเข้าใจพวกฉันต้องมาทำมาหากินแล้วตอนนี้ก็รู้ๆกันอยู่
อะ อืม
สถานภาพสถานการณ์หมู่บ้านเราเป็นยังไง
ก็เป็นยังไงก็จะมาคุยเรื่องนี้แหละไอ้หมู่เนี้ยมันทำไมหมู่บ้านเรา
ฮะ หมู่นี้หมู่นี้มีมีแต่หมู่สองหมู่สามหมู่สี่ มึงจะพูดอะไรเนี่ย
ก็ผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่พูดให้มันถูกหลักหน่อย
จะบอกว่าหมู่นี้มันทำไมบ้านเรามันทำไมเงียบเหลือเกิน
อะไรนะ
หมู่บ้านเรามันเงียบ
อ๋อ
เขาบอกว่าเงียบเงียบ
<laughs>
จะส่งเสียงเอะอะทำไมเนี่ย
อ้าวก็ผู้ใหญ่บอกว่าหมู่บ้านเราเงียบฉันก็ทำให้มันคึกคืน
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะเอาหนังกลางแปลงมาลง
เออมึงจะไปลงที่ไหนก็ไปที่พูดเนี่ยก็คือว่านักท่องเที่ยวจากที่อื่นมันก็ไม่เข้ามาเที่ยวในย่านบ้านเราเศรษฐกิจก็ถดถอย แล้วเราจะทำยังไง
อ๋อสถานการณ์ตอนนี้มันกำลัง low season
เหรอ มึงพูดอะไรเนี่ย
ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาฝรั่งเศสเขาบอกว่าช่วงนี้หมู่บ้านเรามันกำลัง drop ลง
อ๋อใช่ใช่ใช่
เพราะพวก tourist ไม่เข้ามา
เออเดี๋ยว
อะไรนะ พูดอะไรมันชัดๆ
tourist
เองจะพูดว่านักท่องเที่ยวใช่ไหม
ภาษาอังกฤษอะ
Tourist
tourist ไม่เข้ามา
Tourist ไม่เข้ามา
ว่าตอนนี้มันกำลังมีโรคระบาดโรคซาแล้วแกน่ะเป็นผู้ใหญ่อะเคยมีอะไรพัฒนาบ้างไหม ฮะทุกวันนี้จะไม่มีจะกินกันแล้วทั้งหมู่บ้าน ฉันเนี่ยเมื่อก่อนมีควายเจ็ดตัว ขายควายช่วยแม่
นี่มึงเป็นมนต์สิทธิ์คำสร้อยหรือเปล่า ฉันก็ว่าฉันเนี่ยบริหารดีอยู่แล้วนะ
ไม่ดีไม่ดีเออ
นี่นี่
เฮ้ยทำไมไม่ก็ดี เรื่องทั้งหมดเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า ผู้นำคือผู้ใหญ่บ้านเรามันไม่ดี
ใช่เลย
บ้านเราถึงสุดสุดสุดไม่มีพัฒนา
เฮ้ย
low season low season
เฮ้ยไม่ยากไม่ยากเอางี้สิเราไปเกณฑ์คนในหมู่บ้านนะ แล้วลงคะแนนเสียง ไล่ผู้ใหญ่บ้านคนเก่าออก
ดีไหมดีดีไหมดี ดีไหม ดี
เย้ อ้าวมึงไม่ตกใจอ่ะ มึงไม่ตกใจหรอก
ตกใจแบบไหน
มุกนี้เจอกันมันต้องเฮ้ย
ช็อตอะ อุ้ยเล่นทางโบราณจัง
อะไรวะ
เลิกเล่นกันแล้วแบบนี้
แล้วแกจะเล่นยังไงวะ
เขามีมาใหม่เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไล่ผู้ใหญ่ออก แกว่าดีไหมดีดีไหมดีดี ดีไหมดีเออ
ก่อนบ่ายคลายเครียด
นี่มันคงตามมาไม่ทันแล้วล่ะ
นี่คุณมนู ผมว่าจริงๆแล้วให้นักข่าวตามมาก็ดีเหมือนกันนะเราจะได้ดังกันสักทีเขาจะได้รู้
จะบ้าแล้วลงข่าวไปเดี๋ยวประชาชนแตกตื่นก็มาหากันใหญ่เลย
เดี๋ยวเขาก็มายงมาแย่งเรากันหมดหรอก
เออ แต่ก็มันก็จริงนะถ้าออกข่าวดังขนาดนั้นคนก็ต้องมาแย่ง
ใช่
แต่ว่ามันมีนักขุดหาทองอยู่คนหนึ่งนะ ป่านนี้เขาจะมาก่อนหน้าเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ที่เขาไปขุดแถวถ้ำลิเจียชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้
เออแต่เขาหายไปเลยนะคนคนนี้เนาะ
อ๋อชาวลินชาวลินน่ะเหรอ
อ๋อใคร
ใช่ ใช่หรือเปล่าคุณ
ใช่
อืม
เป๊ะเลยล่ะ
แล้วจะมีคนรู้หรือเปล่าว่าแถวเนี้ย มันถ้าถ้ำตรงนั้นมันจะอยู่ที่ไหนเราจะหากันเจอเหรอ
เราไม่มีทางใช่ไหม
ใช่อะสิ
ถ้าไม่มีทางเราต้องไปรามคำแหง
ไปทำไมอะ
อ้าวเปลวเทียนให้แสงรามคำแหงให้ทาง
นี่เด็กรามมั้งป่ะเนี่ย
ฮะรามสิงครับ
นี่ผมพูดถึงว่าเราจะไปหากันเจอเหรอไอ้ถ้ำมโหฬารขนาดนั้นน่ะ
เออเดี๋ยวนะคะ มานี่จะไปไหนนะคะ
ก็ไปหาไอ้ถ้ำมโหฬารที่ว่าเนี่ยสิ
เออ
ปะโถเอ้ยมาเนี่ยอุตส่าห์ถอมาถึงเนี่ยจะมาดูถ้ำมโหฬาร
ใช่
โถอยากจะดูของมโหฬารเนี่ยทำไมไม่บอกดิฉันล่ะคะฮะไม่จำเป็นต้องถอมาถึงนี่เลย
นี่คุณรู้ที่เหรอ
อ๋อ
ไอ้ถ้ำมโหฬารเนี่ย
อยากดูใช่ไหมคะ
อยากดูสิ
ไม่เคยดูจริงอะ
เอออย่าอย่าเลยเขาเอาหินระเบิดหินทับกบทางหมดแล้ว
เออ มันจะลำบากหรือเปล่านะเอางี้ถ้ามีใครรู้เราก็ควรจะถามเขานะ
เฮ้ย เฮ้ยมีมีมีคนมามีคนมา
คนใช่ไหมเนี่ย
อะไร
เออเฮ้ยเจอคนจริงๆด้วย
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีคนมาหมู่บ้านเรามีผู้หญิงด้วยมีผู้หญิงด้วย
เออดันเข้าเข้าไปให้มันอ้วก นี่ที่นี่หมู่บ้าน
สนใจผู้หญิงเมื่อกี้เนี่ยมีลูกแล้ว
เลย
รู้ได้ไง
แล้วผัวมันยืนอยู่ข้างๆไง
ขอโทษที
อ๋อนี่เหรอ
ที่นี่โทษนะฮะที่นี่หมู่บ้าน หอหมูหรือเปล่าครับ
หัวหมอ
หัวหมอไม่ใช่หอหมัว
ใช่เปล่าครับ
เนี่ยหมู่บ้านหัวหมออะดูสินี่นี่เห็นไหม
นี่ไงหัวหมอ เฮ้ยนี่นี่หมู่บ้านหัวหมอหรือหัวเหน่ง
มาถูกทางแล้วเนี่ย
ก็
หมู่บ้านหัวหมอ
ถูกแล้ว
อ้าวเจอก็ดีแล้ว สวัสดีครับทุกทุกคน
เฮ้ยมีคนมาในหมู่บ้านเราแสดงว่าเป็นสัญญาณของความคลึกครื้นของความรวยเขานำความร่ำรวยเจริญมาหาเราแล้ว
เออผมอยากจะบอกกับทุกคนว่า
ครับ
ที่ผมมาที่เนี่ย ผมอยากจะ ขอน้ำกินมีไหมครับ มีน้ำกินไหมครับ
ขอน้ำกินเหรอฮะ
ครับ
น้ำฝนกินได้ไหมครับ
น้ำฝนน้ำฝนก็กินได้อุ้ยหากินยากจะตาย
ถ้างั้นรอแป๊บหนึ่ง
ทำไมต้องรอ
ตอนนี้ฝนตั้งเขาแล้วคาดว่าคงจะตก
อ๋อนี่รอให้ฝนตกก่อนแล้วค่อยได้กิน
นี่คนหรือเปล่าขอดูใกล้ๆหน่อย
เจ้าตะเกียงมาดาดหน้าเขา
คนหิวๆว่าฆ่าคนตายได้นะคุณ
ใช่ใช่
น้ำเย็นๆไหมครับ
เอาน้ำเย็นๆก็ดีสิครับ
ตอนนี้ยังกินไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
มันยังเที่ยงอยู่ฮะ
ตกลงก็ไม่ได้กินนะ
เอาน้ำเที่ยงอะไรน้ำเที่ยงมีไหมคะ
เอาน้ำเที่ยงมีไหมฮะ
อ๋อมีเดี๋ยวมาให้มันอยู่ในตู้เย็นเย็นเหมือนกัน
อ๋อดีเลยครับ
คุณครับผมพูดตรงๆเลยครับหมู่บ้านของเราเนี่ยก็ขาดน้ำอยู่เหมือนกันเพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่ดูแลพวกเราวันๆก็ให้กินแต่น้ำพริกนะครับ
อ๋อกินน้ำพริกแทนน้ำ
น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริก
น้ำพริกอะไรฮะ
น้ำพริกเป็นน้ำพริกแม่ประนอมนะครับ
อร่อยใช่ไหมฮะ
ฮะไม่ใช่
คือเปล่าฮะ
บอกเขาบอกเขาบอกเขา
โปรโมทโปรโมท
น้ำพริกพันท้ายนรสิงห์ครับ
ไม่ใช่ฮะคุณพูดผิดไปแล้วครับตอนนี้น้ำพริกที่กำลังมาแรงเลยครับนั่นคือน้ำพริกแม่สุนันท์ครับ แม่สุนันท์นี่กินดีนะฮะ
นี่คุณอย่ามาโกหกผมเลยผมนี่รู้จักดีน้ำพริกตาย่อง ซื้อใส่บาตรทุกวัน พระเอามาคืนทุกที บอกไม่กินเอางี้ผมอยากจะถามทุกคน ดูสิกำลังจะถามเขาอะไรเนี่ย
จะไม่ถาม
เมื่อกี้บอกแค่ปิดนี่จกเข้ามาเลยเหรอ
ก็นะฮะผมขอปรึกษากัน
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไม่เป็นไรปรึกษากันตามสบายคนหมู่บ้านเนี้ย ไม่สอดรู้สอดเห็นอยู่แล้ว
ดีดีดูดูนี่
คือว่า ดูดูดิอะไรอะไร
เขียนว่าอะไร
ในแผนที่
เขาเขียนว่าไง
เขาเขียนว่า เมื่อถึงหมู่บ้านหัวหมอแล้วกรุณาติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
โทรศัพท์โทรศัพท์
โทรศัพท์อยู่ไหม
อ๋ออยู่นี่
เออโทรเลยกดเลยกดเลย
ศูนย์เก้า
ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
หกเสียสิ
ฮะ
หกมันเสียทำไงอ่ะ
เลขหกเสียก็กดสามสองที
แล้วก็เจ็ด
แล้วก็เจ็ด
เอาเอาเจ็ดเสียอีกแล้ว
เจ็ดเสียกดสามกับสี่
สามกับสี่
เป็นเจ็ด
โทรศัพท์หรือเครื่องคิดเลข เฮ้ยเสียงโทรศัพท์ใครดังอ่ะ
ใครล่ะ อยู่ในมือมึง
อ้าว ฉันเอง เพิ่งซื้อมาใหม่ โนเกียเก้าล้าว
เก้าร้อย
คุณขายเก้าล้าวมากเลย
โทรศัพท์รุ่นนี้สันดานดีมากเลย
สัญญาณ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ครับสวัสดีครับ
ผมจะคุยกับใครครับ
เออผมพรานนกพูดครับ
อ้าวผมสิริราชครับ
นี่
มึงจะไปไหนกันเนี่ยเฮ้ย
พรานนกสิริราชอะไรอ่ะ
ผมเป็นพรานครับชื่อนกครับ
ผมก็ชื่อสิรินามสกุลราชครับ
อ๋อ
เอ ไม่ทราบว่าที่โทรติดต่อเรื่องเกี่ยวกับการนำทางใช่ไหมครับ
เออใช่ครับๆเกี่ยวกับเออคลื่นไม่ค่อยมีด้วยฮัลโหล
สัญญาณชัดไหมชัดไหมคุยกันดี สัญญาณชัดไหม
ไม่มีทะเลครับ
คือฮัลโหล
ชัดไหมหาคลื่นให้ชัด
ไม่ไม่ชัดครับฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เออเกี่ยวกับลายแทงอะครับ
ลายแทง เว้ยครับผมเรื่องลายแทงครับทราบครับ
ครับเออคลื่นไปตรงนี้ไม่ดัง
ชัดไหมชัดไหมลงมาแถวๆนี้ได้ชัดไหม
ยืนยืนยืนเนี่ยยืนเนี่ยชัดยืนตรงนี้ชัด
เออเออตรงนี้ชัด
ฮัลโหลชัดไหมครับ
เกี่ยวกับลายแทงเออเอาเอาคลื่นหายอีกไม่ชัด
ชัดป่ะ
อ๋อชัดแล้วครับ
ชัดไหม
โอ้ทั้งชัดทั้งป้านเลยครับ
ชัดทั้งป้านเลย
ครับ
นี่แถวนี้ก็ชัดเนี่ยแถวๆนี้ชัดมากเลย
เอาคลื่นหลุดไปแล้วนะ
คุยกับเขาไม่รู้เรื่องครับ
ก่อนบ่ายคลายเครียด